พระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 16 ส่วนมรดกอันดี มิคทามบทหนึ่งของดาวิด เราจะดูไปพร้อมๆกันค่ะมีข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 11 นะคะ ข้าแต่พระเจ้า
ขอทรงพิทักษ์ข้าพระองค์ไว้ เพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ข้าพเจ้าทูลพระยาเวห์ว่า พระองค์ทรงเป็นองค์เจ้านายของข้าพระองค์ นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่มีสิ่งดีใดเลย วิสุทธิชนในแผ่นดินเป็นผู้ประเสริฐ เป็นพวกที่ข้าพเจ้าปิติยินดี เป็นผู้ที่หันหาพระอื่น ความทุกโศกของเขาก็ทวีขึ้น ข้าพเจ้าจะไม่เทเลือดเป็นเครื่องดื่มบูชาแก่พระเหล่านั้น และริมฝีปากของข้าพเจ้า ก็จะไม่ออกนามพระเหล่านั้นเลย พระยาเวห์ทรงเป็นมรดกส่วนของข้าพเจ้า และทรงเป็นจอบของข้าพเจ้า พระองค์ทรงรักษาส่วนมรดกของข้าพระองค์ไว้ เขตแดนของข้าพเจ้าเป็นที่ร่มรื่น
ข้าพเจ้าสรรเสริญ
ข้าพเจ้ามีมรดกที่ดี ข้าพเจ้าถวายสาธุการแด่พระยาเวห์
ผู้
ผู้ประทานคำปรึกษาแก่ข้าพเจ้า ตอนกลางคืนจิตใจของข้าพเจ้าเตือนสอน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับที่ขวามือข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหว เพราะฉะนั้น
จิตใจ
ใจข้าพเจ้าจึงยินดี และจิตวิญญาณก็เปรมปรี ร่างกายของข้าพเจ้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยด้วย เพราะพระองค์
มิได้ทรงมอบ
ข้าพระองค์ไว้กับแดนคนตาย หรือให้ผู้จงรักภักดี
ของพระองค์ต้องเห็น
ต้องเห็นหลุมมรณานั้น พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์พระองค์มีความยินดีเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ
อาเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าถ้อยคำพระดำรัสพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดี เป็นหนังสือเพลงสดุดี เป็นหนังสือของพระเจ้าที่เป็นคำอธิษฐาน และใช้ในการอธิษฐานในการนมัสการพระเจ้า ได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 บทนะคะ และก็พระธรรมสดุดีมีทั้งหมด 150 บท มีหนึ่งการนมัสการพระเจ้า เป็นบทกลอนพระธรรม ที่มีหลายประเภท โดยประเภทที่หนึ่งบทเพลงสรรเสริญนมัสการพระเจ้า 2. คำอธิษฐานขอความช่วยเหลือขอการปกป้องและการ หลุดพ้น 3. คำทูลการอภัยบาป 4. บทเพลงขอบพระคุณพระเจ้าคำวิงวอนทรงลงโทษศัตรู เป็น แบบ ที่5นะคะ เพราะว่าเราแบ่งออกเป็น5บัตรให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสอนคำอธิษฐาน มีทั้งเป็นแบบทั้งส่วนตัวและทั้งส่วนรวม พรรณนาถึงความรู้สึกในใจ ที่ลึกที่สุด และแสดงออกมาเป็นการอธิษฐานการวิงวอนการนมัสการดังนั้น พระธรรมเล่มนี้จึงกลายเป็นหนังสือที่ล้ำค่าในการนมัสการของคริสตจักรตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มแรกมาจนถึงปัจนี้และ พระธรรม บทที่150เป็นบทที่ทุกคนจะต้องสรรเสริญพระเจ้าเพราะเป็นการสรรเสริญพระเจ้า ด้วยการโมทนาพระคุณพระเจ้าในความประเสริฐความรักการอัศจรรย์ความยิ่งใหญ่โดยการโมทนาพระคุณพระเจ้า